ข่าวดี พิรุธคดีชมพู่ สืบเนื่องจากในช่วงเช้าเมื่อวาน สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป้าแตน นางสมพรหลาโพ และลุงพล นายชัยพลวิภา พร้อมด้วยทนายรัชพล สิริสาคร ทนายความ ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรกกตูม ตามหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ นั้น ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทนายรัชพลสิริสาคร นางสมพรหลาโพ และนายชัยพลวิภา ได้ออกจากห้องปฏิบัติการพิเศษ สถานีตำรวจภูธรกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำนางสมพรเสร็จเรียบร้อย ทนายรัชพลกล่าวว่า วันนี้พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่นางสมพรว่า ร่วมกระทำผิดกับนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ โดยเป็นการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป อันเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา แปดสิบสาม ทั้งนี้พฤติการในคดีก็คือเป็นการที่นางสมพรหรือป้าแตนได้ร่วมกับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา เคลื่อนย้ายศพน้องชมพู่ แต่พนักงานสอบสวนไม่ได้บอกรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนว่าเคลื่อนย้ายอย่างไร เพราะถือว่าเป็นความลับในคดี ซึ่งนางสมพรหรือป้าแตนก็ได้ให้การต่อพนักงานสอบสวน เช่นเดียวกับที่เคยให้การไว้แล้วก่อนหน้านี้ และได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ได้รับแจ้งในวันนี้ ทนายรัชพลกล่าวว่า ภายหลังให้การเสร็จ พนักงานสอบสวนได้แจ้งวันนัดส่งสำนวนให้อัยการจังหวัดมุกดาหารในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ เวลา สิบ นาฬิกา และให้นางสมพรเดินทางไปพบพนักงานเหตุการณ์ในวันเวลาดังกล่าว โดยให้เตรียมหลักทรัพย์ไป เผื่อต้องใช้ในการประกันตัวในชั้นอัยการด้วย แต่สำหรับชั้นพนักงานสอบสวนในวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่า อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว ทางด้านป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพ ก็ได้เปิดใจว่า ตราบใดที่ยังถูกดำเนินคดีอยู่ ก็ยังคงไม่มีความสบายใจ ก็ต้องต่อสู้คดี กันไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องสู้ต่อไป และเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็ต้องปฏิเสธ ต่อสู้คดี เรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าว มันเป็นวิบากกรรม แล้วมันก็จะผ่านพ้นไป มันจะไม่อยู่กับเราตลอดเวลา ขอให้กรรมดีคุ้มครองเรา และขอให้กรรมร้ายที่เรากำลังโดนกระทำ ให้มันกลับไปหาคนที่กระทำกับเรา สงสารแต่แม่ที่เครียดมาก แต่ก็บอกไปว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่อ่อนแออยู่แล้ว ห่วงอย่างเดียว ขอให้เล่นกันตรงๆ อย่าสกปรก ใครที่ติดตามคดีนี้อยู่ ก็จะเห็นโดยปริยาย เหมือนกับตัวป้าแตนเองที่เห็นอยู่ แต่พูดอะไรไม่ได้ เพราะเป็นแค่ชาวบ้าน แต่สักวันหนึ่ง อาจจะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ป้าเชื่อมั่นในความจริงและความดี ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ส่วนความยุติธรรมต้องไปหาเอาเองข้างหน้า ขอให้กฎหมายบ้านเมืองเรามีความเที่ยงธรรม ซึ่งป้าก็จะสู้เต็มที่ ถามว่าป้าเครียดไหม ป้าก็ตอบว่า เจอคดีทุกคนก็เครียดหมดนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่เครียด เครียดนะ เพราะเราไม่เคยเจอ แต่ที่เรามีกำลังใจสู้อยู่ได้ ก็เพราะเราไม่ได้กระทำผิดอะไรเลย ความจริงสักวันหนึ่งก็ต้องถูกเปิดเผย จากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญ ขออนุญาตนำมาอ่านให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ท่านเขียนไว้ดังนี้ค่ะ หมายเรียกป้าแตนอาจเป็นข่าวดี เมื่อตำรวจพยายามแจ้งข้อกล่าวหาลุงพลฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งหนักกว่าเดิม โดยหวังว่าท่านอัยการจะยื่นฟ้องลุงต่อศาล แต่ท่านอัยการมีความยุติธรรมในใจ ทราบดีว่าใครดีหรือไม่ดี ท่านจึงไม่เซ็น เอาลงที่ไม่ได้กระทำความผิด เป็นจำเลยส่งศาล พนักงานสอบสวนจึงถึงทางตัน หาทางต่อไปไม่ได้ จำเป็นต้องออกทะลวงทางตัน ให้เป็นช่องเพื่อหาทางไป โดยออกหมายเรียกป้า มาเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด คดีอุ้มเด็ก คือร่วมซ่อนเร้น อำพรางร่างเด็ก ป้าแตนมีไทม์ไลน์ชัดเจนมาตลอด การยัดเยียดข้อหาให้จึงเป็นไปไม่ได้ ป้าเพิ่งถูกสอบปากคำเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคม การพูดของป้าก็เหมือนเดิมทุกครั้งแหละ หมายเรียกป้าครั้งนี้เหมือนเป็นตัวเร่งให้ตาชาญ ยาย และน้องๆ จำเป็นต้องรีบออกมาบอกเล่าความจริงที่เกิดขึ้น เพราะคนในครอบครัวรู้เรื่องดีกว่าใครๆ เพื่อช่วยลูกสาวคนโต ซึ่งเป็นคนดี นอกจากนั้นความจริงอาจถูกเปิดเผยอีกสองทางสำคัญคือ คลิปดิ้นได้ของมาดาม ซึ่งทุกคนได้ฟังเสียงนายซอมาหลายตอน คราวนี้อาจได้เห็นภาพในคลิปทั้งห้าคนก็ได้ อีกคลิปเป็นของน้าแตที่มอบให้ลุงพล เมื่อเล่นแรงถึงป้าและลูกชายทั้งสอง ลุงป้าถูกบีบคั้นหนัก จำต้องนำคลิปมาเปิดเผย ในคลิปมีอะไรบ้าง ยังไม่ทราบ คงต้องรอดูทั้งสองคลิป อาจเปิดเผยวันนี้ก็ได้ และอาจเห็นหน้าคนทำร้ายเด็กตัวจริง ขอเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงรอฟังข่าวดีวันนี้พร้อมกัน ฝากเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามช่อง วีระหลงสมบุญด้วยนะคะ คุณวีระได้เปิดช่อง YouTube ชื่อช่อง วีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เข้ามาเม้มแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ ขอหยิบยกมาอ่านให้ฟังดังนี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่า ลุงป้าต้องมีอะไรดีๆ น้าแต่น้าต่าย เขาต้องคุยกัน พี่กับน้อง แต่ยังพูดไม่ได้ ขอคุณความดี บุญบารมีที่ทำมาทุกชาติทุกภพ จงคุ้มครองครอบครัวของลุงพล ให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีด้วยเถิด สาธุ ความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่า ป้าปกป้องน้อง จนนาทีสุดท้าย คิดว่าไม่มีหลักฐานอาจแขวนคดี แต่มันไม่เป็นไปตามคิด มีคนไม่อยากจบเรื่องนี้ อาจเป็นตำรวจที่เสียหน้าเพราะคดี คนสนใจทั่วประเทศ ทั่วโลก ตำรวจรู้ว่าใครทำ แต่หลักฐานไม่มี จึงมากดดันทุกคนให้เปิดปาก ทีนี้พูดความจริงกันได้หรือยัง ถึงเวลาที่ตากับยายต้องตัดสินใจว่า นิ้วไหนคือนิ้วร้ายที่ควรตัดทิ้ง นิ้วไหนควรรักษา เชื่อว่าต้องมีคนรู้ค่ะ น้าต่ายเคยพูดว่า ก็อยากรู้เหมือนกันว่า มีแรงจูงใจอะไร ถึงกล้าทำลูกได้ ถ้าไม่ลืมกัน เข้าไปดูในไลฟ์น้าต่าย ในคืนที่ลุงจะโดนออกหมาย ชัดเจนเกิน แบบไม่ต้องทำ แบบสอบถามเลยค่ะ เขากำลังใช้จิตวิทยาอย่างหนัก เพื่อหาคนร้ายตัวจริง ขอให้พระคุ้มครองลุงป้า รอดปลอดภัยจากหมู่มารที่คิดร้าย เป็นกำลังใจให้ลุงป้า สู้ๆค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ